สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ก็จะเป็นการมาพูดคุยมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 168 นะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่เมงุมิเนี่ยโชว์เดี่ยวนะฮะโชว์แบบต่อสู้กับเลจี้พ่อหนุ่มใบเสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะโอเคก็ต้องขอเท้าความกลับไปในตอนที่แล้วนิดนึงนะครับในตอนที่แล้วเนี่ยทางด้านยูจิกับฮิกุรุมะเนี่ยครับก็ได้ต่อสู้อะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปก็คือฮิกุรุมะก็แพ้ใจให้กับยูจินะฮะก็ได้ทำการมอบคะแนนนะครับเปลี่ยนกฎใช้100คะแนนนะครับเปลี่ยนกฎให้กับยูจินะครับโดยกฎที่ฮิกุรุมะเพิ่มขึ้นมานะฮะก็คือมันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถโอนถ่ายคะแนนให้กันได้นะครับซึ่งมันจะไปหักล้างกับกฎข้อ8นะครับที่ได้มีการบอกว่าถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยอยู่เฉยๆภายใน19วันโดยที่ไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นหรือว่าคะแนนไม่ขยับเนี่ยครับผู้เล่นเนี่ยจะโดนลบพลังไสยเวทหรือก็คือตายแล้วพอฮิกุรุมะเพิ่มกฎข้อนี้เข้ามาเนี่ยครับผู้เล่นเนี่ยก็สามารถโอนถ่ายคะแนนให้กันได้เนาะคะแนนเนี่ยมันก็จะได้มีการขยับไปเรื่อยๆไม่อยู่กับที่นะครับก็จะไม่ตายภายใน19วันอะไรประมาณนี้ส่วนทางด้านของเมงุมินะครับตัวของไอ้เจ้าเลจี้นะฮะมันก็ได้มาชวนเมงุมินะครับเข้าพวกนะครับเพราะเห็นว่าเมงุมิเนี่ยดูหน่วยก้านดีดูเก่งนะครับน่าจะมาเป็นพวกตัวเองนะฮะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีแผนการอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมงุมิก็แน่นอนนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าแกเนี่ยอยากได้ฉันเป็นพวกเนี่ยก็เอาคะแนนของพวกแกทั้งหมดเนี่ยที่รวมกันได้เนี่ยเอามาให้ฉันเดี๋ยวฉันเนี่ยจะพิจารณาดูอีกทีอะไรแบบนี้ก็เล่นลิ้นอะไรกันไปนะครับสรุปก็คือเลจี้ก็ไม่ยอมนะครับก็ได้ต่อสู้กันนะฮะเมงุมิก็ได้ทำการส่งสุนัขศักดิ์สิทธิ์นะครับไปทำการเล่นงานใส่เลจี้นะครับแต่ว่าก็โดนเลจี้เนี่ยใช้มีดนะฮะแทงแบบง่ายๆเลยหมาเมงุมิเนี่ยก็ลงไปนอนร้องเอ่งๆเลยนะแล้วตอนท้ายในตอนที่แล้วเนี่ยครับก็เหมือนแบบมีลูกตานะฮะลอยมาจากไหนไม่รู้นะครับมาใกล้ๆกับเมงุมินะครับแล้วลูกตานั้นเนี่ยมันก็ได้ระเบิดออกมานะครับผมแล้วก็ได้เปิดมามังงะในตอนนี้นะครับตอนนี้ไอ้ลูกตาที่มันลอยเข้ามาในอาคารนะครับมันก็ได้เข้าใกล้ตัวเมงุมินะครับซึ่งเมงุมิเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเห็นแล้วว่ามันมีอะไรผิดปกตินะฮะเขาเนี่ยก็พยายามที่จะออกห่างมาจากไอ้ลูกตานั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับเพราะว่าลูกตานั้นเนี่ยมันก็ได้ระเบิดออกนะครับซึ่งหลังจากแรงระเบิดนั้นสิ้นสุดลงนะครับตัวหญิงเลมิเนี่ยฮะที่อยู่ใกล้กับตัวเมงุมิเนี่ยเธอก็ได้โวยวายขึ้นมานะครับว่าอะไรกันฉันอยู่ตรงนี้นะมาระเบิดอย่างนี้ได้ยังไงก็คือเลมิเนี่ยเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกนั้นนะครับแต่ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยคือมันระเบิดไม่สนใจเลมิเลยและในตอนนี้ก็ได้ตัดภาพมาที่เจ้าของดวงตาดวงนั้นนะครับซึ่งไอ้ดวงตาที่มันระเบิดมาเนี่ยมันเป็นดวงตาของคนจริงๆนะครับมันมีคนใช้เป็นระเบิดนะฮะก็คือชายคนนี้นะครับที่มีชื่อว่าฮาเซโนกินะครับโดยชายคนนี้จะมีคะแนน35คะแนนนะฮะซึ่งดูจากการควักลูกตาของตัวเองสดๆแล้วก็เอามาปาใช้เป็นระเบิดเนี่ยก็ทำให้เราคาดเดาไสยเวทของชายคนนี้ได้ไม่ยากนะครับก็คือน่าจะเป็นการเปลี่ยนอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของตัวเองนะครับให้เป็นระเบิดนะครับก็คือพี่แกเนี่ยเล่นคว้านตาตัวเองสดๆเพื่อปาใส่คนอื่นใช้เป็นระเบิดเลยนะคือเป็นพลังที่แบบ ค่อนข้างสยองมากๆและหลังจากที่พี่แกเนี่ยได้ทำการควักลูกตาปาใส่เมงุมิแล้วใช่ไหมครับในตอนนี้พี่แกเนี่ยก็ได้ทำการแคะฟันนะครับผมคือเจ้าฟันเนี่ยปาเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ได้ตัดมาที่ตัวเมงุมินะครับในตอนนี้เมงุมิเนี่ยก็ได้วิ่งหนีหลบระเบิดนะฮะเข้ามาภายในอาคารนะครับแต่ว่าก็โดนหางแมงป่องที่ไหนไม่รู้นะครับพุ่งเข้ามาพยายามจะโจมตีนะครับใช่แล้วครับและหางแมงป่องนั้นก็คือผมของแม่หญิงเลมินั่นเองนะฮะซึ่งเลมิเนี่ยก็พยายามโจมตีใส่เนาะแต่ว่าเมงุมิก็รับมือได้แบบง่ายดายนะครับผมแต่ทว่าในตอนนั้นเองเนี่ยชายระเบิดนะครับก็ได้กระโดดตามมานะครับแล้วก็ได้มีใบเสร็จติดน้ำมันนะครับพุ่งตรงมาหาเมงุมินะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นใบเสร็จของเล็กจี้นะครับซึ่งเมื่อใบเสร็จเนี่ยมันมาเข้าใกล้ตัวเมงุมินะครับในตอนนั้นเองชายระเบิดนะครับก็ได้ทำการแคะฟันของตัวเองนะครับแล้วก็ได้ทำการใช้ฟันของตัวเองเนี่ยโยนไปหาตัวเมงุมินะครับเป็นฟันถึง3ซี่นะฮะแล้วฟันเนี่ยมันก็ได้ระเบิดนะครับในตรงที่เมงุมิแล้วก็เลมิอยู่นะครับซึ่งก็เป็นการโจมตีแบบ combo นะครับเลจี้เนี่ยก็ได้ใช้กระดาษชุบน้ำมันนะครับส่วนไอตัวระเบิดเนี่ยก็ได้ใช้อวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของตัวเองนะครับทำให้เกิดระเบิดนะฮะก็ทำให้แรงระเบิดเนี่ยมันโคตรแรงนะครับซึ่งไอตัวระเบิดเนี่ยคือมันโกงมากนะครับเพราะว่าอวัยวะที่มันระเบิดไปแล้วเนี่ยมันจะงอกกลับคืนมาใหม่นะครับอย่างเช่นไอ้ลูกตาที่มันระเบิดไปในตอนแรกนะครับตอนนี้มันก็ได้งอกกลับคืนมาใหม่นะครับก็เป็นพลังที่ค่อนข้างโกงเลยนะถึงแม้ว่าวิธีใช้เนี่ยมันจะดูสกปรกแล้วก็ดูแบบไม่น่าชมเท่าไหร่นะครับแล้วเมื่อการระเบิดเนี่ยมันสิ้นสุดลงนะครับในตอนนี้ก็ได้มีควันเนี่ยค้าคุ้งทั่วไปหมดนะครับซึ่งตัวเล็กจี้นะฮะก็ได้เดินมารวมตัวกับชายระเบิดนะครับเล็กจี้เนี่ยก็ได้ถามว่าจบแล้วสินะชายระเบิดเนี่ยก็ได้บอกว่ายังหรอกฉันเนี่ยเห็นหมอนั่นอ่ะมันวิ่งเข้าไปในห้องห้องนึงและตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยชื่อจริงของเล็กจี้ออกมานะครับโดยเล็กจี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเล็กจี้สตาร์โดยปัจจุบันเนี่ยครับมีคะแนน 41 คะแนนนะฮะแล้วเหตุการณ์เนี่ยครับก็ได้ตัดมาทางด้านของเมงุมินะครับซึ่งเมงุมิเนี่ยหลังจากที่หลบระเบิดมาได้นะครับในตอนนี้เขาก็ได้อยู่ในห้องห้องหนึ่งกับเลมินะครับซึ่งก็บาดเจ็บพอควรนะสำหรับเมงุมินะครับแต่ว่าเลมิเนี่ยก็ยังไม่เลิกโจมตีเมงุมินะครับก็ยังได้ทำการเอาหางแมงป่องนะครับโจมตีใส่เมงุมิอยู่นะครับแต่ว่าเมงุมิเนี่ยก็ได้รับการโจมตีนั้นไว้ได้นะครับแล้วก็ได้หันไปบอกกับเลมินะครับว่าทีนี้เธอเข้าใจหรือยังว่าเจ้าพวกนั้นน่ะมันไม่ได้สนใจอะไรเธอเลยสักนิดถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วเนี่ยก็รีบไสหัวไปซะเมงุมิก็พยายามจะบอกเลมิว่าเธอน่ะโดนหลอกแล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันไม่ได้สนใจอะไรเลยมันคิดจะฆ่าเธอกับฉันอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเลมิเนี่ยก็ได้ร้องห่มร้องไห้นะครับแล้วก็ได้บอกกลับมาว่าถ้างั้นเธอเนี่ยก็พูดสิว่าเธอจะปกป้องฉันเธอจะช่วยฉันเธอจะดูแลฉันอะไรแบบนี้นะครับก็คือโดนฝั่งนั้นหักหลังมานะครับก็เลยมาขอร้องให้ฝั่งเมงุมิเนี่ยช่วยปกป้องดูแลแทนอะไรประมาณนี้ซึ่งเมื่อเมงุมิได้ยินที่เลมิพูดเนี่ยเมงุมิก็รู้สึกแบบขึ้นนะครับยั่วนะฮะไม่รู้ไปโกรธใครมาเมงุมิก็ได้ด่ากลับไปนะครับว่ามันก็มีอยู่นะไอ้พวกแบบเธอเนี่ยไอ้พวกเวรที่ยึดติดกับคำพูดมากกว่าการกระทำเนี่ยไอ้สวะเอ้ยและในระหว่างที่2คนเนี้ยกำลังเถียงกันอยู่นะครับในตอนนั้นเองชายกรงเล็บเนี่ยฮะที่โดนเมงุมิทุ่มลงไปจากตึกเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับซึ่งชายคนนี้จะมีชื่อว่าฮารินะครับโดยจะมีคะแนน 21 คะแนนนะครับแล้วเมงุมิกับชายกรงเล็บเนี่ยก็ได้ยืนเถียงกันอะไรแบบนี้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมต่อสู้เนาะแต่ว่าในจังหวะนั้นเองนะครับโคกาเนะแมลงสื่อสารนะครับก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับของทุกคนเลยนะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ได้ประกาศว่าตอนนี้ได้มีกฎข้อที่ 10 เพิ่มขึ้นมากฎนี้จะทำให้ผู้เล่นสามารถโอนถ่ายคะแนนให้กันได้ก็คือกฎที่ฮิกุรุมะเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเมงุมิรู้ว่ากฎข้อนี้ได้เพิ่มเข้ามาแล้วเขาเนี่ยก็ยิ้มเลยนะครับว่ายูจิทำสำเร็จแล้ว แล้วเมงุมิกับชายกรงเล็บเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กันนะครับซึ่งเมงุมิก็ได้โชว์ความเหนือชั้นนะครับโดยการอัดอยู่ฝ่ายเดียวนะเมงุมิได้เริ่มทำการใช้ช้างบันโชนะครับในการเบียดตัวของไอ้เจ้าชายกรงเล็บเนี่ยกระเด็นออกมาจากตึกนะครับและจากนั้นเมงุมิเนี่ยก็ได้ทำการเรียกนูเอะออกมานะครับแล้วก็ได้ขี่นูเอะเนี่ยไปค่อมไอ้ชายคนนั้นนะครับแล้วก็เอาดาบเนี่ยครับทุบไปที่หน้าชายคนนั้นแบบรัวๆนะครับคือแบบทุบยับเลยนะจนในชายคนนั้นเนี่ยมันลงไปนอนแบบหน้าเละเทะเลยนะครับและจากนั้นเนี่ยครับเมงุมิก็ได้เดินเข้าไปหานะครับแล้วก็ได้ทำการใช้ดาบเนี่ยครับฟันเข้าไปที่กลางหัวของชายคนนั้นนะครับคือแบบฟันกลางกะโหลกเลยนะแล้วก็ได้ทำการปิดชีพของชายคนนั้นนะครับแล้วก็เก็บ5คะแนนของชายกรงเล็บมาได้สำเร็จนั่นเองนะครับคือบอกได้เลยว่าเมงุมิเนี่ยยอมทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พี่สาวของตัวเองเนี่ยต้องมาเข้าร่วมไอเกมนี้นะครับผมคือแบบยอมฆ่าคนเพื่อเก็บคะแนนยอมทำเรื่องโหดร้ายอะไรแบบนี้นะครับคือจิตใจเมงุมิเนี่ยค่อนข้างโหดเอาเรื่องนะครับผมไม่เหมือนกับยูจิเนาะที่ยังมีความใจดีอยู่นะครับแต่ว่าเมงุมิเนี่ยคือไม่เล่นนะครับเอาจริงนะฮะคนนี้และหลังจากที่เมงุมิจัดการชายกรงเล็บเสร็จนะครับในตอนนี้เลจี้กับไอชายระเบิดเนี่ยมันก็ได้ลอยตัวลงมานะครับโดยใช้ร่มนะฮะคือแบบตลกนะครับผมใช้ร่มลอยตัวลงมาจากตึกนะครับซึ่งเลจี้เนี่ยก็ได้บอกว่าเสียดายคะแนนชะมัดอะไรแบบนี้เมงุมิในตอนนี้ก็เห็น2คนนั้นเนี่ยก็คิดในใจนะครับว่าเลมิคงหนีไปแล้วสินะแล้วเมงุมิเขาก็ได้คิดนะครับว่าเขาเนี่ยจะเอาชนะในสถานการณ์ที่โดนลุม2ต่อ1ยังไงดีเมงุมิคิดว่าจะกางอาณาเขตดีไหมแต่เขาเนี่ยก็คิดว่าอาณาเขตเขาเนี่ยมันเป็นอาณาเขตที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่ากางไปเนี่ย2คนนั้นก็อาจจะหนีออกมาจากอาณาเขตได้นะครับมันจะทำให้การกางอาณาเขตเนี่ยมันสูญเปล่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะก็คิดกลยุทธ์ในการต่อสู้ในสถานการณ์ที่โดนลุม2ต่อ1นะครับแต่ว่าในระหว่างที่เมงุมิกำลังคิดอยู่นะฮะในตอนนั้นเองไอ้ชายระเบิดเนี่ยก็ได้ทำการพ่นฟันของตัวเองออกมานะครับเพื่อจะไประเบิดใส่เมงุมินะครับแต่ว่าในจังหวะนั้นเองเนี่ยก็ได้มีเสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้นมาว่าอันตรายนะ2รุม1งั้นเหรอไม่ยุติธรรมเอาซะเลยไอ้พวกขี้ขลาดการโจมตีของพวกแกเนี่ยไม่ได้ทำให้ฉันบาดเจ็บเลยสักนิดซึ่งชายคนนี้นะฮะก็ได้เอาตัวเนี่ยมารับระเบิดแทนเมงุมินะครับผมแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมแต่ว่าเลือดเนี่ยไหลโจกเลยนะฮะซึ่งชายคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าทาคาบะฟูมิฮิโกะนะครับโดยจะมี0คะแนนนะฮะซึ่งเผื่อใครเนี่ยจำไม่ได้ว่าเขาคือใครคนนี้ก็คือตลกตกอับนะครับที่ได้โผล่มาก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นตัวละครที่จะได้เข้าร่วมเล่นเกมคัดสรรนี้นะฮะในตอนนี้เขาก็ได้โผล่เข้ามานะครับแล้วก็ได้มาช่วยเมงุมินะครับผมมาเข้าทางฝั่งเมงุมินะฮะแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมังงะ jujutsu kaisen ในตอนที่ 168 นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ